ถ้าเราค่อยๆถอดรหัสดูนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์เลยว่า ทำไมอิหร่านจึงเปิดฉากโจมตีอิสราเอลในช่วงนี้คะอาจารย์
ผมคิดว่าก็เป็นเหตุฉับพลันนะครับอันเป็นผลจากการที่สถานกงสุลอิหร่านนะครับในดามัสกัสเนี่ยถูกโจมตีโดยทางอิสราเอลซึ่งอิหร่านมองว่ามันเป็นการละเมิดอธิปไตยเพราะว่าสถานทูตก็คือเขตอธิปไตยของอิหร่านนะครับแล้วก็มีแรงกดดันภายในประเทศจากมวลประชาชนด้วยนะครับว่าให้รัฐบาลอิหร่านเตหะรานเนี่ยตอบโต้อย่างสมน้ำสมเนื้อเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีของประเทศชาติเนี่ยก็จะถูกยิว <laughs> นะครับเข้าจัดการนะครับ
ค่ะ
แล้วบวกกับ ภาวะ ที่พอกพูนสะสมในพัฒนาการประวัติศาสตร์การทูตระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกามันไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับมันมีปมแค้นเป็นระลอกระลอกเนี่ยนะครับตั้งแต่เหตุการณ์ที่ทางอิหร่านเนี่ยจับตัวนักการทูตอเมริกันเป็นตัวประกันใช่ไหมครับการปฏิวัติของท่านโคเมนีนะครับเพื่อจะซึ่งมีผลต่อความพยายามที่จะลบบทบาทของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนะครับแต่สหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมมันก็ยันกันนะครับแล้วสหรัฐก็สนับสนุนการดำรงอยู่ของอิสราเอลในตะวันออกกลางแต่ขณะเดียวกันอิหร่านก็สนับสนุนหรือมีท่าทีเป็นมิตรกับทางปาเลสไตน์นะครับก็ช่วยเหลือกันในเครือรัฐมุสลิมเพื่อสู้กับยิวเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะแบบนี้ความขัดแย้งเชิงยุทธศาสตร์ประวัติศาสตร์การทูตหรือแม้กระทั่งอารยธรรมระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลและอเมริกาเนี่ยมันมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอมีอิสราเอลกระทำการโจมตีสถานกงสุลแล้วก็ มันก็มีการลอบสังหารนะครับนายทหารบางท่านของอิหร่านเหมือนกันซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลสิ่งเหล่านี้มันพอกพูนสะสมทำให้อิหร่านเนี่ยระเบิดขึ้นมานะครับกลายเป็นการตอบโต้ในครั้งนี้
ค่ะ ซึ่งเท่าที่อาจารย์ไล่เลียงมาเนี่ยคือเราจะเห็นว่าอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยโอเคเป็นปฏิปักษ์กันอยู่แล้วเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของสงครามตัวแทนแต่ประเด็นคือคราวนี้
ใช่ครับ ถูก
หลายคนก็จับสังเกตว่าเอ๊ะทำไมอิหร่านจึงลงมือเองแม้ว่าเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าคงจะเป็นการตอบโต้ที่อิสราเอลโจมตีไปที่สถานกงสุลในซีเรียของอิหร่านใช่ไหมคะแต่ประเด็นก็คือเอ๊ะทำไมคราวนี้เป็นอิหร่านลงมือไม่ใช้พันธมิตรที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางแบบนี้ค่ะอาจารย์
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองวัฒนธรรมของอิหร่านด้วยนะครับว่าด้วยเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศนะครับแล้วก็มันมีแรงกดดันของประชาชนที่ไม่ค่อยพอใจนะครับ
อืม
บทบาททางการเมืองของอิสราเอลในครั้งนี้
ค่ะ
ซึ่งในหมู่โลกมุสลิมเนี่ยก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าอิสราเอลกระทำการรุนแรงกับชาวมุสลิมนะครับกับชาวปาเลสไตน์อะไรทำนองนี้เขาหลักภราดรภาพก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ
ค่ะ
แต่เบื้องลึกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า อิหร่านปฏิบัติการครั้งนี้เหมือนเป็นการตอบโต้ทางทหารผสมกับการชิงโจมตีก่อนด้วยนะครับเพราะว่าอิหร่านมองเหมือนกันว่าถ้าอิหร่านไม่ขยับในการโชว์แสนยานุภาพบ้างเนี่ยนะครับเหมือนเป็นยักษ์หลับอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยมันก็จะโดนนะครับท้าทายอยู่เป็นระยะหรืออาจจะในอนาคตจะมีอาวุธยาวจากอิสราเอลหรือมาจากทางสหรัฐอเมริกาในฐานทัพตะวันออกกลางนะครับในการข่มขวัญอิหร่านหรืออาจจะมีแนวโน้มนะครับที่อิหร่านจะถูกโจมตีโดยมหาอำนาจตะวันตกซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอิหร่านเคยอยู่ในอาการรวนเลแบบนี้หลายครั้งแล้วเหมือนกันเช่นตอนที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาบุกอิรักและอัฟกานิสถานตรงนี้ ในทางภูมิรัฐศาสตร์อิหร่านถูกล็อกเป้าทั้งซ้ายและขวาเลย
ค่ะ
ซ้ายก็เป็นอิรักขวาก็เป็นอัฟกานิสถานนะครับซึ่งทำให้อิหร่านตกอยู่ในสถานการณ์การถูกปิดล้อมนะครับแล้วมาวันนี้นะครับถ้าอิหร่านไม่ exercise power บ้างนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้มีปัญหาอยู่เหมือนกันในเรื่องของการตั้งรับหรือศักดิ์ศรีระหว่างประเทศนะครับ
ที่อาจารย์ใช้คำว่ามันอาจจะเป็นเหมือนยักษ์หลับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูความเคลื่อนไหวของประชาชนชาวโลกมุสลิมเนี่ยหลังจากที่อิหร่านตอบโต้ไปที่อิสราเอลเนี่ยจะเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาค่อนข้างดีใจนะอาจารย์
ดีใจครับ
ออกมาชุมนุมในลักษณะประมาณว่าดีใจที่อิหร่านเอาคืนไปที่อิสราเอล
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ มันสัมพันธ์กันหมดเลย
มันมีความสัมพันธ์กันนะครับมันก็ได้ใจของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับมันก็เข้ารูปของความขัดแย้งนะครับในเรื่องของกลุ่มที่เป็นศาสนาอิสลามกับกลุ่มที่เป็นยิวกับอารยธรรมตะวันตกนะครับนั่นก็คืออิสราเอลกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
และในเหตุผลในทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็ถือว่ามีความเหมาะสมเหมือนกันเพราะว่าการเคลื่อนไหวของอิหร่านในรอบนี้มันเป็นการแสดงแสนยานุภาพว่าปาเลสไตน์ที่กำลังถูกอิสราเอลเนี่ยลุมบีบล้อมเนี่ยรวมกระทั่งถึงรัฐบาลของรัฐในตะวันออกกลางที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยนะครับเขาได้รับ ขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้น จากการขยับโยกของอิหร่านซึ่งอิหร่านอยู่ห่างจากอิสราเอลประมาณ 1,700 ถึง 800 กิโลเมตร
ใช่
แต่สามารถเล่นห้าวแบบนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับนั่นแสดงว่าอาวุธยาวเขาก็มีแสนยานุภาพแล้วอิหร่านเนี่ยถือว่าเป็นมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาคกำลังพลนะครับทหารประจำการเกิน 600,000 นายแล้วยังถือว่าเป็น leader ทางด้านอาวุธโดรนอากาศยานไร้คนขับอีกนะครับรวมถึงขีปนาวุธยุทธศาสตร์ซึ่งมีตั้งแต่พันกว่ากิโลเมตรนะครับบวกลบเป็นต้นไปซึ่งผมคิดว่าถ้าอิหร่านจัดมาแบบนี้จะทำให้ รัฐที่เป็นปฏิปักษ์กับอิสราเอลที่อยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยมีความฮึกเหิม
มีขวัญและกำลังใจ
มีขวัญและกำลังใจเพราะเป็นการขยับของยักษ์ตนหนึ่งในตะวันออกกลางเลยทีเดียว
อาจารย์คะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูความเคลื่อนไหวเราจะเห็นว่าการโจมตีในช่วงค่ำวันที่13เมษายนเนี่ยนะคะแม้ว่าจะเป็นการส่งโดรนระเบิดมาหลายร้อยลำนะอาจารย์แต่อิสราเอลเขาสกัดได้เยอะมากเลยมีคำถามคือ
ครับ
อิหร่านมีศักยภาพแค่นี้จริงเหรอหรือเขาตั้งใจหรือเปล่าที่จะแบบเตือนเฉยๆอาจารย์วิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะ
ครับก็เป็นการทูตแบบข่มขู่ป้องปรามนะครับเป็นการเตือนเฉยๆนะครับอิหร่าน ก็ยังมีลักษณะที่ไม่อยากจะให้มันไป โดนสังหารชีวิตพลเรือนของอิสราเอลเป็นจำนวนมากจนทำให้เกิดความร้าวฉานทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ขยายผลมากขึ้นนะครับอาวุธที่โจมตีเข้าไปเนี่ยเป็นอาวุธที่ยังไม่ใหม่มากนักนะครับ ขีปนาวุธที่ทรงอานุภาพเข้าเป้าแม่นยำสูงและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยยังอยู่ในคลังแสงยังอยู่ในระบบป้อมปราการใต้ดินของอิหร่านนะครับยังไม่ได้ถูกงัดมาใช้อย่างเด่นชัดในรอบนี้นะครับก็เป็นอาวุธชุดเก่าด้วยส่วนหนึ่งนะครับส่วนอิสราเอลเขาก็มีระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศที่ค่อนข้างทันสมัยอยู่แล้วแล้วอาจจะได้พลังจากสหรัฐอเมริกาในการช่วยปกป้องด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอิหร่านได้แสดงออกให้เห็นแล้วนะครับว่าสามารถยิงลูกยาว นะครับ 1,700 1,800 กิโลเมตรเนี่ยมาโดนเป้าหมายในอิสราเอลได้แม้อิสราเอลจะป้องกันก็ดีเนี่ยแต่รัฐอิสราเอลในแผนที่โดยรวมเนี่ยอยู่ในเป้าการโจมตีของอิหร่านแล้วนะครับ
แล้วบางส่วนเนี่ยตามข่าวตกไปที่ฐานทัพที่เป็นที่จอดเครื่องบินรบของอิสราเอลด้วยนะอาจารย์
ใช่ครับ
ซึ่งอาจารย์มองว่าถ้าอิหร่านเอาจริงเนี่ย น่าจะเสียหายมากกว่านี้
แน่นอนครับแน่นอนครับ ผมคิดว่าอิหร่านก็พยายามจะแสดงศักดิ์ศรีบนเวทีระหว่างประเทศนะครับให้ขวัญและกำลังใจกับรัฐมุสลิมอื่นๆที่เป็นปฏิปักษ์กับยิวนะครับ แต่ว่าถ้าไปโจมตีแบบเต็มพิกัดเลยเนี่ยมันจะทำให้มีประชาชนเสียชีวิตมากและจะทำให้ตะวันออกกลางร้อนฉ่าแบบรวดเร็วนะครับซึ่งอิหร่านก็ไม่ต้องการนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะที่อิหร่านงัดของดีเข้ามาแต่ยกแรกเลยนะครับซึ่งในทางยุทธการหรือความลับทางทหารเนี่ยคิดว่าเก็บเอาไว้นะครับทำให้ศัตรูกลัวหรือหวาดระแวงดีกว่าจะได้ไม่กล้าชิงโจมตีอิหร่านมากนะครับเพราะว่าถ้าเอาอาวุธดีๆเนี่ยขนไปแต่ยกแรกเนี่ยเดี๋ยวเขาตรวจจับระบบดูจุดอ่อนจุดแข็งได้นะครับยก2ยก3เนี่ยก็ป้องกันได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันมีสหรัฐอเมริกาเข้าหนุนตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
เอ๊ะอาจารย์คะแบบนี้พอจะอนุมานได้ไหมคะว่าความเคลื่อนไหวของอิหร่านเนี่ยคือต้องการขีดเส้นว่าอิสราเอลคุณอย่าล้ำเส้นมากกว่านี้นะเพราะฉันไม่เฉยแล้วนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเบื้องต้นก็คือเตือนแล้วขีดเส้น อย่าให้อิสราเอลเนี่ยล้ำไปมากกว่านี้ แต่การที่รัฐใดรัฐหนึ่งเนี่ยมุ่งโจมตีแบบนี้มันจะต้องมีแผนสำรอง นะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าฝ่ายที่โดนโจมตีเนี่ยนะครับจะชิงโจมตีกลับหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อิหร่านก็พร้อมแล้วบอกว่าถ้าโจมตีกลับก็พร้อมจะสวนกลับเหมือนกันแต่อิหร่านก็พูดโดยนัยเหมือนกันว่านัดนี้อิหร่านทำแค่นี้พอถ้าอิสราเอลไม่สวนมาอิหร่านก็จะไม่จัด นะครับชุดต่อไป
ใช่ ฉันจะจบ
ฉันจะจบนี่เป็นการแบบเตือนขีดเส้นแต่ว่าถ้าอิสราเอลสวนกลับเนี่ย แล้วอิหร่านสวนกลับอีกตรงนี้กระแทกกันไปมามันจะทำให้เกิดอุณหภูมิความขัดแย้งที่มันเหวี่ยงวงกว้างมากขึ้นแต่อิหร่านก็เตรียมแผนนี้ไว้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะอิหร่านก็คิดว่าอิหร่านไม่ได้สู้โดดๆเหมือนกันอิหร่านก็มีรัฐที่อยู่ในเครือพันธมิตรนะครับ กลุ่มนักรบหรือกองกำลังที่อยู่ในซีเรียนะครับอยู่ในบางรัฐในตะวันออกกลางก็เป็นเครือข่ายของอิหร่านมีหนำซ้ำเนี่ยอิหร่านยังเป็นพันธมิตรมีสายสัมพันธ์กับรัสเซีย รวมถึงเกาหลีเหนือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขีปนาวุธยุทธศาสตร์หรือการ support ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยนะครับอิหร่านก็มีแนวร่วม เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาไม่ได้อยู่โดดๆเขาถึงกล้าทำและโดยธรรมชาติอิหร่านก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจทางทหารชั้นนำในตะวันออกกลางและเป็นมหาอำนาจระดับกลางในระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเขี้ยวเล็บประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
นี่ถ้าสู้กันจริงๆนี่คือเหมือนเป็นการเปิดหน้าระหว่างมหาอำนาจสองฝั่งเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงจีน
ครับ
อาจารย์คิดว่าเรื่องนี้จีนจะเข้ามามีบทบาทด้วยไหมหรือจะ take action ไปยังฝั่งอิหร่านไหมหรือจะเป็นตัวกลางในการทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายได้ค่ะ
ครับผมก็คิดว่าตอนนี้มันถูกแบ่งขั้วแล้ว เป็นขั้วของอิหร่านขั้วของรัฐที่เป็นปฏิปักษ์กับอิสราเอลนะครับแล้วก็มีรัสเซียมีเกาหลีเหนือส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอิสราเอลนะครับจะเป็นสหรัฐอเมริกาบางประเทศในโลกตะวันตกนะครับหรือแนวร่วมบางส่วนในสหประชาชาติอะไรทำนองนี้
สหรัฐ
ก็มีการเผชิญหน้ากันเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนทีนี้บทบาทของจีนนะครับผมคิดว่าจีนโดยธรรมชาติเขาต่อต้านความเป็นหนึ่งทางการเมืองโลกของสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องนะครับไปในทิศทางเดียวกันกับรัสเซียหรืออิหร่านอยู่แล้วหากรัสเซียกับอิหร่านเนี่ยมันเป็นการเผชิญหน้ากับสหรัฐ หนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นการ บีบจีนโดยอัตโนมัติว่าจะต้องมาเติมพลังให้กับฝ่ายนี้นะครับแต่ณขนาดเนี้ยผมคิดว่ายังเร็วเกินไปหากรัฐบาลปักกิ่งจะออกหน้าเชียร์
อ
นะครับฝ่ายืเตหะรานหรือฝ่ายมอสโกมากๆอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นท่าทีทางการทูตของจีนว่าจะขอแบบ
ม
ก็คือว่าขออย่าให้สงครามมันบานปลายนะครับ
อืม
ขอเป็นคนกลางนะครับในการให้มีสันติภาพในตะวันออกกลางนะครับจีนจะออกแบบนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าวิวัฒนาการของสงครามเนี่ยมันจำเป็นจะต้องบีบให้จีนและจะต้องเลือกข้างแสดงท่าทีให้มันชัดเจนขึ้นผมคิดว่าเขาจะเทน้ำหนักมาที่ฝ่ายรัสเซียฝ่ายอิหร่าน
อ๋อก็คือฝ่ายตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกา
นะครับ ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เราต้องจับตาคือความเคลื่อนไหวของอิสราเอลว่าจะโต้กลับหรือเปล่าและอาจารย์คิดว่าอิสราเอลเท่าที่ดูแนวโน้มนะตอนนี้โอกาสที่จะโต้กลับไปที่อิหร่านมีไหมคะอาจารย์
ก็ประมาณ 50-50 เหมือนกันนะครับ
50-50 ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยครับไม่น้อยครับเพราะว่าแหล่งข่าวเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าอิสราเอลก็พร้อมโต้นะครับแล้วก็คณะครม.สงคราม เนทันยาฮูอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เป็นชาตินิยมแบบ radical นะครับก็คือเขาเป็นชาตินิยมของยิวอิสราเอลแบบสุดโต่งเหมือนกันนะครับสวนมาสวนไปนะครับแล้วอิสราเอลก็มีประสบการณ์ในการรบนะครับทำสงคราม กับรัฐในตะวันออกกลางซึ่งตอนนั้นเนี่ย อิหร่านก็เข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรนะครับกับฝ่ายต่อต้านอิสราเอลในช่วงสงครามเย็นนะครับแต่ว่าอิสราเอลสามารถนะครับยืนระยะในการต้านทานสงครามที่โดนรุมจากหลายๆประเทศได้เพราะฉะนั้นเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงในเรื่องของขวัญและกำลังใจของคนในชาตินะครับเรื่องของนวัตกรรมทางทหารและอย่างน้อยเขายังมีสหรัฐอเมริกานะครับเข้ามาร่วมด้วยแต่ทีเนี้ยผมว่าตัวชี้ตัดเนี่ยอยู่ที่ไบเดน
ค่ะ อ๋อ
นะครับว่าไบเดนเนี่ยอยากให้สงครามจำกัดขอบเขตหรืออยากจะให้สงครามเนี่ยมันบานปลายเพราะฉะนั้นถ้าวอชิงตันดีซีบอกว่าอิสราเอลก็ตอบโต้ก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
นะครับเดี๋ยวเผื่ออิหร่านโต้กลับสหรัฐอเมริกาก็พร้อมหนุน แบบนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะมีการสวนกลับจากอิสราเอล
ค่ะ
นะครับแต่ณวันนี้ผมไม่คิดว่าไบเดนจะเล่นเกมเสี่ยงขนาดนั้น
อืม
นะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะให้มีการจำกัดขอบเขตต้องอย่าลืมว่าทรัพยากรของสหรัฐอเมริกาไม่ได้ถูกลากมาลงที่อิสราเอลฮามาสอย่างเดียวแต่มันลงไปที่รัสเซียยูเครนใช่ไหมครับลงไปที่คาบสมุทรเกาหลีทะเลจีนใต้อินโดแปซิฟิกเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาก็ต้องประหยัดทรัพยากรเหมือนกันนะครับก็เนี้ยก็ต้องจับตาดูสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ แบบนี้หรือเปล่าจึงเป็นท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนที่ล่าสุดมีข่าวว่าผู้นำของอิสราเอลนะคะเบนจามินเนทันยาฮูได้ยกหูหาไบเดนแล้วท่าทีของไบเดนเหมือนกับว่า ให้หยุดไม่อยากให้สงครามเนี่ยมันขยายวงออกไป อาจารย์คิดว่าน่าจะมีผลใช่ไหมคะ
ผมคิดว่ามีผล อยู่ที่ท่าทีของไบเดนนะครับไม่อยากให้มีการขยายวงของสงครามเพราะว่า มันจะทำให้โลกเนี่ยมันตึงเครียดมากแล้วสหรัฐจะต้องโยกกำลังจากหลายๆที่ใช่ไหมครับจะต้อง set priority ใหม่นะครับตอนนี้เขาโฟกัสไปที่อินโดแปซิฟิกกับที่ยูเรเชียตรงยูเครน
ค่ะ
ทีนี้ว่าถ้าตะวันออกกลางหนักอึ้งเนี่ยสหรัฐจะเทกำลังมาที่อิสราเอลอย่างเดียวไม่ได้ฉนวนกาซาอย่างเดียวไม่ได้นะครับจะต้องมาดูช่องแคบเฮอร์มุชนะครับตรงอ่าวเปอร์เซียกับตรงอ่าวโอมานจะต้องดูว่าการทอนกำลังอิหร่านเนี่ยจะต้องโยกกำลังมาจากตรงไหนนะครับเช่นฐานทัพในเยเมนในซาอุดิอาระเบียในคูเวตหรือจะโยกมาจากเขตภูมิภาคเทือกเขาคอเคซัสอย่างเช่นจอร์เจียจะฝ่าลงมาได้ไหมแต่ว่ารัสเซียก็มีอิทธิพลอยู่ในแถบนั้นจะตีสกัดได้ไหมมันจะต้องคิดไปถึงระดับนั้นเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งมันจะเปลืองทรัพยากรมากนะครับแต่ว่าถ้ามันแบบตกกระไดพลอยโจรแล้วสหรัฐอเมริกาก็เห็นเหมือนกันว่า ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะจัดการกับอิหร่านนะครับล็อกเป้าอิหร่านหรือทำลายอิหร่านให้มีความแข็งแกร่งลดลงสักครึ่งหนึ่งนะครับจะทำยังไงนะครับซึ่งตรงนี้สงครามมันจะเป็นวงกว้างมันจะมีการปิดช่องแคบเฮอร์มุชนะครับซึ่งจะกระทบต่อราคาทองคำราคาน้ำมันนะครับมันจะมีการขบคิดเหมือนกันว่าจะเอาอิหร่านให้อยู่หมัดเนี่ย สหรัฐอเมริกาก็ถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานไปแล้วก็เปิดให้กองทัพตาลิบันเรืองอำนาจมากขึ้นแต่ว่าถ้าสหรัฐจะกดดันอิหร่านจากทางด้านขวาเนี่ยมันต้องใช้ฐานจากอัฟกานิสถานจะกลับเข้าไปขยับโยกตรงนี้อย่างไรรวมถึงโครงการยุทธศาสตร์ที่อยู่ในอิรักด้วยเพราะนั้นถ้าล็อกอิรักกับอิหร่านได้อิหร่านอยู่
อืม
ล็อกอิรักกับอัฟกานิสถานได้อิหร่านจะอยู่ตรงกลาง จะถูกปิดล้อมทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ถ้าเคลื่อนพลจากเทือกเขาคอเคซัสทะเลสาบแคสเปียนอยู่ด้านบนลงมาบางแนวเนี่ยมันกดอิหร่านด้านเหนือแล้วปิดช่องแคบเฮอร์มุชอีกปิดด้านใต้
อืม อืม ล็อกทุกด้านเลย
นะครับมันจะต้องทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยตะวันออกกลางวุ่นเลย
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันหลายบริเวณมากนะครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าอิหร่านเขาก็มีพันธมิตรจริงๆย้อนกลับไปปีที่แล้วเราได้เห็นภาพผู้นำอิหร่านกับผู้นำซาอุที่กลับมาเหมือนกับเป็นมหามิตรกันอีกครั้งหนึ่งณตรงนี้อาจารย์ก็มองว่าอาจจะยิ่งทำให้สงครามมันบานปลายถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ประเด็นคือท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนหลังจากที่อิหร่านโจมตีอิสราเอล
ใช่ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ
ท่าทีค่อนข้างต่างจากก่อนที่อิหร่านจะโจมตีนะคะคือตอนที่อิสราเอลเนี่ยโจมตีไปที่กงสุลในซีเรียนะคะกงสุลของอิหร่านและอิหร่านบอกว่าเดี๋ยวจะตอบโต้กลับตอนนั้นเนี่ยโจไบเดนให้สัมภาษณ์ในลักษณะประมาณว่าถ้าอิหร่านโจมตีอิสราเอลสหรัฐพร้อมที่จะหนุนอิสราเอลแต่พออิหร่านโจมตีจริงๆเหมือนโจไบเดนจะเบาลงอาจารย์วิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะมันเกิดจากอะไร
ผมคิดว่าเขาก็เป็นสงครามเชิงจิตวิทยาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสะท้อนว่าอิหร่านโมโหแล้วอิหร่านโกรธพร้อมเอาจริงนะครับไม่ได้เล่นแค่วาทกรรมทางการทูตอย่างเดียวพร้อมปฏิบัติการจริง
เอาจริงแล้ว ค่ะ
และถ้าอิหร่านเคลื่อนเนี่ยนะครับ แล้วรัสเซียก็เคลื่อนด้วยในสมรภูมิยูเครนแล้วก็รัสเซียก็มา support อิหร่านในทางตะวันออกกลางด้วยบางส่วนเนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันก็ไม่ได้เรื่องหมูหมูเหมือนกันสำหรับสหรัฐอเมริกาที่จะจัดการตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวังก็อย่าลืมว่าแม้อิสราเอลจะมีแสนยานุภาพทางทหารมีประสบการณ์ในการเคยรบกับรัฐตะวันออกกลางอื่นๆแล้วประสบชัยชนะแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าอิสราเอลก็ไม่ได้ว่าเป็นประเทศขนาดใหญ่มากมีข้อจำกัดเหมือนกันในการทำสงคราม
ค่ะ
นะครับแล้วการชนะหรือไม่ชนะในสเกลใหญ่ของอิสราเอลมันอยู่ที่สหรัฐอเมริกาด้วยแต่สหรัฐอเมริกาเขาต้องคิดนะครับว่าเขาจะโยกกำลังโยกทรัพยากรมาจากที่ไหนเข้ามาเติมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขา
ค่ะ
set priority ใหม่ว่าตะวันออกกลางเนี่ยเป็นยุทธภูมิที่สำคัญที่สุดในยุทธศาสตร์สงครามและนโยบายต่างประเทศในห้วงปีนี้นะครับมันจะต้องปรับเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนทรัพยากรใหม่เลยอินโดแปซิฟิกจะต้องลดลงมาเป็นเบอร์2สงครามในยูเครนยูเรเชียจะต้องลดมาเป็นเบอร์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
คือจัดลำดับความสำคัญใหม่ทั้งหมดเลย
จัดลำดับภูมิภาคยุทธศาสตร์ต่างๆต้องปรับใหม่
ค่ะ
นะครับตอนนี้เขาใช้วิธีว่าถ้าตะวันออกกลางเนี่ยขีดเส้นเฉพาะฉนวนกาซา
อืม
นะครับซึ่งมันเป็น area ที่เล็กมากนะครับแล้วก็คุมแนวทะเลแดงกับเมดิเตอร์เรเนียนแต่ว่าถ้าเปิดศึกกับอิหร่านเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหนะครับมันจะเป็น ทั้งอิรักก็กระทบอัฟกานิสถานก็กระทบเอเชียกลางก็กระทบนะครับอ่าวเปอร์เซียอ่าวโอมานก็กระทบเพราะนั้นไอกองทัพภาคของสหรัฐอเมริกาที่มันคุม
อืม อืม
area เนี้ยมันอาจจะไม่พอมันจะต้องไปดึงเรือรบนะครับไปดึงนาวิกโยธินจาก กองทัพภาคอื่นๆเช่นอินโดแปซิฟิกหรือในเขตแอฟริกาเข้ามาเสริมอีกนะครับใช้ทรัพยากรเยอะเขาก็ต้องประเมินว่ามันคุ้มไหม
อ๋อที่จะแบบที่จะทุ่มเต็มกำลังขนาดนั้นแล้วถ้าสู้กันจริงๆอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยในแง่ของอาวุธหนักเนี่ยอาจารย์ว่าใครจะเป็นต่อมากกว่ากันคะ
คือมัน มันสู้กันเต็มๆไม่ได้เพราะว่าอาณาเขตไม่ได้ติดกัน
อ๋อมันห่างกันเกือบ 2,000 กิโลเมตร
ใช่ครับจะไปเอาทหารราบเข้ามาปะทะกันเอาปืนใหญ่อัตราจรเนี่ยมายิงสวนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นการปะทะด้วยอาวุธยาว ก็คือขีปนาวุธยุทธศาสตร์กับระบบป้องกันการโจมตี
ค่ะ
ทางอากาศรวมถึงความทนทานของแต่ละฝ่ายก็คือเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินซึ่งอิหร่านมีตรงนี้เยอะ
อ๋อ
นะครับอิหร่านมีตรงนี้เยอะนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็จะออกมาพยายามจะปิดช่องแคบเฮอร์มุชให้ได้
อืม
คือช่องแคบเฮอร์มุชมันเป็นเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศ
ค่ะ
การขนส่งน้ำมันและทองคำมันผ่านเส้นนี้
ใช่
นะครับแล้วมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับอ่าวโอมานแล้วมีอิหร่านเป็นรัฐขนาดยักษ์ที่ควบคุม
อืม
นะครับตัวช่องแคบตัวนี้เพราะฉะนั้นสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะต้องปิด ช่องแคบตัวนี้ให้ได้อิสราเอลซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปก็อาจจะต้องส่งกองกำลังมาร่วมรบ นะครับในการปิดพื้นที่ตรงนี้แล้วอิหร่านก็จะต้องทำทุกอย่างเพื่อคุ้มครอง
ค่ะ
area ตรงนี้ให้ได้คือถ้ามันรบกันที่ช่องแคบเฮอร์มุชเนี่ยโลกยุ่งเลยนะครับ
ก็จะกระทบกับพวกราคาพลังงานด้วย
ถูกต้องครับ
คือการซื้อขายพลังงานในโลกใบนี้เนี่ย 21% เนี่ยเกิดขึ้นที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าถ้ามันมีสงครามเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยผลกระทบโดยตรงหรือโดยอ้อมที่จะเกิดกับประเทศไทยอาจารย์ประเมินว่าจะมีอะไรบ้างคะ
ผมคิดว่าก็เป็น เนี่ยแหละครับพวกราคาทองคำนะครับ ราคาพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นสูงเพราะว่าโลจิสติกมีปัญหา
อืม
นะครับช่องแคบเฮอร์มุชถูกปิดแต่เนื่องจากเส้นทางขนส่งสินค้าบริการของไทยหลักๆเนี่ยมันจะมาพักที่ ดูไบนะครับที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งยังไม่ได้เป็นเขตของสงคราม นะครับถ้าตัวชี้ตัดสำหรับประเทศไทยว่าเศรษฐกิจจะกระทบมากไหมเนี่ยนะครับก็ต้องดูที่ดูไบ ถ้าดูไบโดนเนี่ยนะครับยุ่งเลย
อืม
เพราะว่าแน่นอนครับถ้าจะรบกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านและสหรัฐเนี่ยช่องแคบเฮอร์มุชจะต้องโดนก่อน
ใช่
นะครับซึ่งไทยจะกระทบบางส่วนแต่ถ้าจะกระทบเต็มๆเนี่ยอยู่ที่ดูไบด้วย
อืม แต่เท่าที่ดูตอนนี้ถ้าจะให้อาจารย์ประเมินคือมองว่าต้องดูอิสราเอลว่าจะโต้กลับหรือเปล่าถ้าไม่โต้กลับคิดว่าสงครามน่าจะไม่ได้ยกระดับเป็นสงครามความขัดแย้งในภูมิภาคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อยู่ที่การกล่อมจากสหรัฐอเมริกาด้วย
ใช้คำว่ากล่อมเลยนะ
กล่อมจากสหรัฐอเมริกาแล้วอยู่ที่ การประเมินน้ำหนักจริงๆของสหรัฐนะครับว่าสุดท้ายมันคุ้มไหมคือตอนนี้มันยังไม่นิ่งผมว่าท่าทีของไบเดนเนี่ยอยากจะทำสงครามจำกัดขอบเขตมากกว่าไม่อยากขยายผลแต่ว่าถ้าตกกระไดพลอยโจรหรือมีการล็อบบี้ในทำเนียบขาวล็อบบี้ในกระทรวงกลาโหมสหรัฐหนักๆเนี่ย ก็ต้องมาชี้ช่องกันดูว่าถ้าขยายผลแล้วถล่มอิหร่านเนี่ยสหรัฐจะได้อะไรด้วย1 2 3 4นะครับถ้าประเมินแล้วมันคุ้ม
ค่ะ
สงครามก็อาจจะขยายขอบเขตได้คือต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า กลุ่มอุตสาหกรรมทหารของสหรัฐอเมริกากลุ่ม key man สำคัญที่อยู่ใน ในทำเนียบขาวหรือนโยบายต่างประเทศสหรัฐในบางส่วนเนี่ยมันเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายยิว
อืมค่ะ
นะครับซึ่งเขาล็อบบี้ได้นะครับทีนี้ล็อบบี้ก็ต้องมาโน้มน้าวไบเดนนะครับกับขุนพลที่อยู่รอบกายของเขาเนี่ยว่าจะมีจุดคุ้มทุนแค่ไหน
อืม
ในการทำสงครามที่มันเหวี่ยงไปไกลถึงอิหร่านหรือการปิดช่องแคบเฮอร์มุช
ค่ะ
นะครับมันอยู่ที่นักธุรกิจเหล่านั้นชนชั้นนำเชื้อสายยิวเหล่านั้นเนี่ยจะโน้มน้าวการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อย่างไรด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าต้องจับตาดูอีกสักนิดหนึ่ง
ก็แสดงว่าปัจจัยที่ท่านผู้ชมหลายคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้คือดูท่าทีอิสราเอลก่อนท่าทีของสหรัฐถ้าอิสราเอลหยุดแค่นี้อาจารย์คิดว่าสงครามก็โอเคไม่ได้หนักใจขนาดนั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อิสราเอลตอบโต้อิหร่านวันนั้นแหละเราอาจจะต้องมาคุยกันอีกหนึ่งรอบ
ใช่ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ